โรงเรียน Watpraekasa สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาสมุทรปราการเขตหนึ่ง สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ เป็นโรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษา ตั้งอยู่เลขที่ สามสิบ หมู่ สาม ถนนพุทธรักษา ตำบลแพรกษา อำเภอเมืองสมุทรปราการ จังหวัดสมุทรปราการ
เปิดทำการเรียนการสอน ระดับชั้นอนุบาลปีที่ สอง ถึงระดับมัธยมศึกษาปีที่ สาม ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบเจ็ด คน คณะผู้บริหารจำนวน ห้า คน ข้าราชการครูจำนวน เจ็ดสิบ คน และบุคลากรในสถานศึกษาจำนวน สิบแปด คน รวมทั้งสิ้น เก้าสิบสาม คน
บริหารงานโดยนางสาวนวลอนงค์วงเพชร ผู้อำนวยการโรงเรียน Watpraekasa และรองผู้อำนวยการโรงเรียนจำนวน สี่ ท่าน ได้แก่ นางสาววรังรัตน์ พินิจธนสาร นางสศิการ สอนชัยญาติ นางสาวสุกัญญามรกตคันโท และนายชัยรัตน์ สิริเบญจวงศ์
วิสัยทัศน์ ภายในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ โรงเรียน Watpraekasa เป็นองค์กรชั้นนำ บริหารจัดการด้วยระบบคุณภาพตามหลักธรรมาภิบาล ผู้เรียนเป็นเลิศทางวิชาการ ก้าวทันเทคโนโลยี ต่อต้านยาเสพติดและอบายมุข ดำเนินชีวิตด้วยหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง
โครงการยกระดับคุณภาพการศึกษาสู่ความเป็นเลิศ ด้วยแนวคิดพหุปัญญา และ Generative เอ ไอ
โรงเรียน Watpraekasa ได้ดำเนินการภายใต้โครงการบูรณาการขับเคลื่อนการยกระดับคุณภาพการศึกษาของจังหวัดสมุทรปราการ ผ่านกลไกของคณะกรรมการศึกษาธิการจังหวัดสมุทรปราการ ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อพัฒนาข้าราชการครู บุคลากรทางการศึกษา และนักเรียน ให้มีทักษะที่จำเป็นในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ตามแผนแม่บทภายใต้ยุทธศาสตร์ชาติด้านการพัฒนาการเรียนรู้ ด้วยแนวคิดพหุปัญญา และใช้ Generative เอ ไอ ในอุตสาหกรรมการศึกษา
โรงเรียน Watpraekasa ดำเนินกิจกรรมในโครงการยกระดับคุณภาพการศึกษา สู่ความเป็นเลิศ ด้วยแนวคิดพหุปัญญาและ Generative เอ ไอ ดังนี้ หนึ่ง
กิจกรรมการประชุมเชิงปฏิบัติการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ เอส แอล ซี แบบบูรณาการ แปด กลุ่มสาระการเรียนรู้ สะท้อนปัญหา และแนวทางการพัฒนาคุณภาพการศึกษา สู่ความเป็นเลิศด้วยแนวคิดพหุปัญญา และ Generative เอ ไอ เพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้และเตรียมความพร้อมข้าราชการครูสำหรับการจัดการศึกษาในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด
สอง กิจกรรมยกระดับคุณภาพและผลสัมฤทธิ์ทางการศึกษา แปด กลุ่มสาระการเรียนรู้ ด้วยแนวคิดพหุปัญญา และ Generative เอ ไอ มีการจัดซื้อจัดหาวัสดุอุปกรณ์ในการจัดทำสื่อการเรียนรู้ นำ Generative เอ ไอ มาช่วยในการออกแบบกิจกรรม และสร้างสื่อการเรียนรู้ ยกตัวอย่างเช่น การจัดการเรียนรู้รายวิชาวิทยาศาสตร์ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สอง โดยใช้ เอ ไอ ออกแบบกิจกรรมการเรียนรู้ ผ่านห้องปฏิบัติการ iPad การจัดการเรียนรู้รายวิชาวิทยาศาสตร์ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า ณ ห้องปฏิบัติการวิทยาศาสตร์ โดย เอ ไอ มีส่วนทั้งในการสร้างสื่อการเรียนรู้ และกิจกรรมการเรียนรู้แบบกลุ่ม รวมไปถึงการส่งเสริมความเป็นเลิศของผู้เรียน ด้านหุ่นยนต์กู้ภัย โดยนักเรียนจะต้องเขียนชุดคำสั่งให้หุ่นยนต์ทำภารกิจที่โจทย์กำหนดให้สำเร็จลุล่วง ภายใต้เงื่อนไขต่างๆ เช่น สีของพื้นสนาม อุปสรรคกีดขวาง และระยะเวลาที่กำหนด ด้วยกิจกรรมเหล่านี้ส่งผลให้โรงเรียน Watpraekasa มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนทั้ง แปด กลุ่มสาระการเรียนรู้ อยู่ในระดับ สาม ขึ้นไป สูงขึ้นร้อยละ แปดสิบ ของนักเรียนทั้งหมด
สาม กิจกรรมนิทรรศการการนำเสนอ การบูรณาการการศึกษาสู่ความเป็นเลิศด้วยแนวคิดพหุปัญญา และ Generative เอ ไอ เพื่อจัดแสดงผลงานของโรงเรียน คณะผู้บริหาร คณะครู และนักเรียน ซึ่งได้รับรางวัลต่างๆ ภายใต้การดำเนินงานในโครงการ
ผลจากการดำเนินงานภายใต้โครงการบูรณาการขับเคลื่อนการยกระดับคุณภาพการศึกษาของจังหวัดสมุทรปราการ ผ่านกลไกของคณะกรรมการศึกษาธิการจังหวัดสมุทรปราการ ส่งผลให้โรงเรียนวัดแพรกษา คณะผู้บริหาร คณะครู และนักเรียน มีผลงานเชิงประจักษ์สู่สาธารณะมากมาย เช่น
รางวัล ไอ คิว เอ Award ระดับยอดเยี่ยม ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ประเภทสถานศึกษาขนาดใหญ่พิเศษ
ผลการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสในการดำเนินงานในสถานศึกษาออนไลน์ ไอ ที เอ ออนไลน์ ได้คะแนน เก้าสิบเก้าจุดสองแปด ระดับดีเยี่ยม
ผ่านการประเมินโรงเรียนคุณธรรมระดับ สาม ดาว โครงการโรงเรียนคุณธรรมสพฐ ดำเนินการอย่างเป็นระบบ ด้วยการบริหารจัดการโรงเรียนคุณธรรม โดยใช้วงจรพระกษาโมเดล
ผ่านการประเมินเพื่อรับตราพระราชทาน บ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยประเทศไทย ระดับปฐมวัย รอบที่ สี่ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ผ่านการประเมินเพื่อรับตราพระราชทาน บ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยประเทศไทย ระดับประถมศึกษา รอบที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สองพันห้าร้อย
เจ็ดสิบ
นางสาวนวลอนงค์วงเพชร ผู้อำนวยการโรงเรียน Watpraekasa ได้รับรางวัลครุชนคนคุณธรรม ตามโครงการโรงเรียนคุณธรรม สพท ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ระดับเขตตรวจราชการที่ แปด และได้เป็นตัวแทนคัดเลือกในระดับชาติ
นางสาววรังรัตน์พินิจธนสาร รองผู้อำนวยการโรงเรียน Watpraekasa ได้รับรางวัลผลงานการปฏิบัติที่ประสบความสำเร็จ ตามนโยบายการศึกษา เรียนดี มีความสุข ของกระทรวงศึกษาธิการ ภายใต้การขับเคลื่อนยุทธศาสตร์การพัฒนาการศึกษา สู่การปฏิบัติระดับภาค ในพื้นที่รับผิดชอบของสำนักงานศึกษาธิการภาค สอง อาร์ โอ อี ทู เอ็ม โอ อี Awards ด้านการจัดการศึกษาเพื่อความปลอดภัย ผลการประเมินระดับดีเยี่ยม นายกฤษลักษมีพงษากุล ตำแหน่งครู ได้รับรางวัลทรงคุณค่า สพท โอเบก Awards ครั้งที่ สิบสอง ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบหก ระดับภาคกลางและภาคตะวันออก รางวัลชนะเลิศเหรียญทอง ครูผู้สอนยอดเยี่ยม ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น กลุ่มสาระภาษาต่างประเทศ ด้านการบริหารจัดการ
นางสาวจรินทร์ฐานเจริญ ตำแหน่งครู ได้รับรางวัลทรงคุณค่า สพทโอเบก Awards ครั้งที่ สิบสอง ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบหก ระดับภาคกลางและภาคตะวันออก รางวัลชนะเลิศเหรียญทอง ครูผู้สอนยอดเยี่ยม ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น กลุ่มวิชาวิทยาศาสตร์ ด้านนวัตกรรมและเทคโนโลยีเพื่อการเรียนการสอน
ผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน โอเน็ต หนึ่งร้อย คะแนนเต็ม รายวิชาภาษาอังกฤษ สาม ปีซ้อน
รางวัลชนะเลิศกีฬาแฮนด์บอล รุ่นอายุไม่เกิน สิบสอง ปี ประเภททีมชาย กรมพลศึกษา พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด